เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักทุกคนวันนี้มีกับผมแบงค์กับเกมแนวฟาร์มชาโตชิ ก็ในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมมือถืออีกหนึ่งเกม บี ดี ซี Give Away Earn Crypto นะเพื่อนๆนะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถฟาร์มชาโตชิได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเกมส่วนมากฟาร์มชาโตชิเนี่ยโฆษณามักจะเยอะนะเพื่อนๆนะเกมนี้ก็ค่อนข้าง ห้าสิบ ห้าสิบ ในเรื่องของตัวโฆษณานะเพื่อนๆก็ใครที่อยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับเล่นฟรีนะเล่นฟรีเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับชาโตชิเนี่ยผมเอ่อยังไม่มีในเรื่องของ reference นะครับว่าต่อวันเนี่ยเราจะเล่นเท่าไหร่นะครับส่วนมากผมว่าแม่งเป็นการดูโฆษณาอย่างเดียวเลยนะก็เพิ่งอัปเดตนะครับเมื่อเอ่อ สี่ห้า เดือนนะครับปีที่แล้วนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เอ่อให้สำหรับสายฟรีนะครับในเรื่องของการฟาร์มชาโตชิกันนะตรงนี้ผมก็ได้ลองเล่นแล้วก็ไม่ถือว่ายากนะครับไม่ยากนะฟาร์มตัวของ coin นะครับได้ตามเงื่อนไขก็เอ่อ ถอนนะครับก็วันนี้จะพูดถึงในเรื่องของการถอนด้วยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะเพื่อนๆนะ เนื่องจากตัวของเกมนี้นะครับสามารถใช้ตัวของเอ่อโปรแกรมจำลองเล่นได้นะครับผมก็เอ่ออันนี้ต้องปลอสักนิดนึงนะครับอาจจะอาจจะมีบางเกมนะครับหรืออาจจะเล่นได้นะครับแต่เวลาเราถอนเนี่ยนะครับอาจจะ error นะครับส่วนมากเกมมันเล่นได้หมดแหละนะครับแต่เวลาถอนเนี่ย มันจะมีปัญหานะครับก็อ่าประมาณนี้นะโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็เงื่อนไขไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆนะครับเก็บในเรื่องของตัว coin เงินในเกมเนี่ยนะครับเพื่อเอาไปแลกเป็นชาโตชินะครับขั้นต่ำของชาโตชิคือหนึ่งร้อยนะแปลว่าเราต้องเก็บเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน โดยที่ผมคำนวณแล้วเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับถ้าเออเรานั่งเล่นใช่ไหมเราเล่นเล่นเล่นฟาร์มฟาร์มไปนะครับก็ถือว่า สามารถฟาร์มได้เยอะอยู่นะนะครับในในทางทฤษฎีนะครับแต่ปฏิบัติแป๊บๆก็เบื่อแล้วนะผมก็นั่งกดนั่งอะไรไปนะครับเดี๋ยวคลิปถอนอ่าจะมีให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าหนึ่งร้อยชาโตชิเนี่ยนะครับมันถอนเร็วหรือถอนช้าขนาดไหนแต่ถ้าดูจากในเรื่องของการถอนนะครับมีทั้งหมดเอ่อสี่ขั้นตอนที่ออกไปนะครับก็มี Lightning ด้วยตรงนี้ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เอ่อหลักๆที่ผมจะใช้น่าจะเป็นตัวของนี้นะครับ Lightning Address นะครับตัวนี้สามารถใช้ตัวของเอ่อ นี่ครับ Wallet นะครับ Wallet of Satoshi ก็คือตัวของแอปนี้นั่นเองนะครับอ่ะเราลองกดเข้าไปดูนะ ก็ นะไม่มีชาโตชินะครับก็คือวิธีการถอนก็ไม่มีอะไรมากครับก็เข้ามาเอากระเป๋าตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับในตัวของเกมนี้นะก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับอย่างที่ก่อนที่เราจะกดเคลมนะครับผมบอกว่าขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยชาโตชิก็คือ หนึ่งแสน coin นั่นเองวิธีการเล่นเพื่อนๆก็เลือกเกมไปเลยนะครับไอตัวนี้ไม่มีเรื่องของ energy ในการเล่นนะก็ดูโฆษณาเสร็จนะครับแล้วก็มากดเล่นตรงนี้เลยนะมีสปินด้วยนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับโฆษณาหมดเลยนะครับก็เกมบิงโกนะครับส่วนมาก cover เนี่ยจะน่าจะเล่นง่ายสุดแล้วนะครับก็ อ่ากดเล่นตรงนี้นะครับ มันจะมีระเบิดด้วยนะนะครับ ก็ต้องระวังเนี่ยครับ แต่หลักๆผมอ่ะจะชอบกดรีนะครับ แล้วก็มากดเล่น ก็คือถ้าใครที่แบบขี้เกียจดูโฆษณานะ ก็ให้มันกดได้สักประมาณสักร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ แป๊บเดียว อ่า เนี่ยครับ แต่มันดูโฆษณานะ มันก็ดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ ก็กดดูโฆษณาเลย เนื่องจากเอ่อโฆษณาตรงเนี้ยนะครับ แม่งเป็นในเชิง เอ่อสิบแปดบวกเยอะมากนะครับ ก็มันเป็นแอปเหมือนแอปแอปชมพูอะนะ เออ เออ เพื่อนๆจะเห็นอยู่ข้างล่างตรงนี้ใช่ป่ะ แต่ตรงนี้มันดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่เวลากดไปเนี่ย เออ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ มันจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมา อ่ะ อันนี้ยังง่ายหน่อย เออ แต่เป็นเกงในนะ Shopee นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้กดออกเนี่ย เราจะได้รับ coin เห็นปะ เล่นง่ายนะครับ อันนี้ก็สะสมครบแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขั้นตอนถอนจะประมาณนี้นะครับ แต่เนี้ยผมถอนไม่ได้ เพราะว่าผมมีหกชาโตชิ ก็จริงๆ อันนี้ผมก็เล่นมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงหนึ่งก็เพิ่งมารีวิวนะครับ แต่เนื่องจากเอ่อในเรื่องของการถอนอะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่า เอ่อผมต้องใช้ตัวของ เอ่อตัวของ Wallet of Satoshi นะครับในการถอนตรงนี้เร็วหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Coinbase Coinbase ก็ใช้ได้นะครับ เป็นหมวดในเรื่องของตัว Lightning ก็เอ่อเพื่อนๆสะดวกโหลดแบบไหนก็จัดแบบนั้นไปเลยนะครับ แบบนี้ก็ก็สามารถใช้เป็นตัวของ Lightning นะครับ of Satoshi เมื่อกี้ก็ได้เช่นกัน แต่ขั้นตอนนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ ขั้นตอนขั้นตอนนี้มันง่าย แค่เอากระเป๋า address มาวางแล้วกดเคลมนะ ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งร้อย Satoshi เหมือนเดิมเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะมีเกมในเครือนี้ทั้งหมดอีกสองอีกสามเกมนะครับ ก็ใครที่มีเวลานะครับ อยากจะหาฟาร์มชาโตชิเล่นไปนะครับ หรือว่าใครเบื่อเกมไหนอยากมานั่งเอ่อดูโฆษณา <laughs> จะบอกว่านั่งเล่นเกมก็ไม่ได้นะ นั่งดูโฆษณานะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็อาจจะ เอ่อเพิ่มในเรื่องของตัวการสะสมชาโตชินะ เพราะว่าอนาคตชาโตชิมันอาจจะแพงก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม เพราะตอนนี้ราคาบิตคอยน์ก็ถือว่าดีนะครับ ชาโตชิก็มีราคาด้วย ตอนนี้คือผมบ้าฟาร์มชาโตชิมากเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหาคลิป เอ่อพวกฟาร์มชาโตชิอะไรเนี่ยนะครับ มาให้เพื่อนๆเอ่ออีกเยอะเลยนะครับ น่าจะมีอีกหลายๆเกมนะครับ ก็อยากให้มีเกมแนวนี้นะ ถึงมันจะดูโฆษณาก็เถอะนะครับ แต่ผมอยากจะหาแบบแนวชาโตชิ เพราะตอนนี้บิตคอยน์มัน เอ่อมันไม่สามารถฟาร์มได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอะบิตคอยน์อะฟาร์มได้นะ เออเว็บแจกเว็บอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมาเป็นรูปแบบชาโตชิแล้วนะครับ ก็คือหน่วยย่อยของบิตคอยน์นั่นแหละ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สุดท้ายเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของตัวราคาเหรียญกันนะ ก็ราคาเหรียญชาโตชิ นะครับ ราคาเหรียญชาโตชิเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อยชาโตชิมันก็น่าจะประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ มันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับ นี่นะ เออ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็เอ่อฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆ ก็คือ หนึ่งร้อย ล้านชาโตชิจะเท่ากับหนึ่งบิตคอยน์นะนะครับ ก็หนึ่งสิบล้านนะครับ นี่ตามราคาที่ทุกคนเห็นเลย ก็บิตคอยน์ตอนนี้ราคาก็ถือว่า หวานๆนะครับสำหรับสายซื้อบิตคอยน์นะครับ เออช่วงนี้ขายได้กันนะ <laughs> เออช่วงนี้น่าขายมากเลยชาโตชิเนี่ย อืม อ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการฟาร์มนะส่วนตัวของผมก็ประมาณนี้นะครับเออสำหรับเกมนี้นะผมน่าจะตั้งเป้าให้มันได้ประมาณ ตอนนี้น่าจะเออน่าจะได้วันละหนึ่งดอลอยู่มั้งนะครับก็คือเดือนละสามสิบดอลนะก็โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดนะครับก็ลองทักมาถามใน Discord นะครับคนที่เป็น member คนที่เป็น member นะนะครับเออหนึ่งร้อยขึ้นไปหรือว่าห้าสิบก็ได้นะครับก็กด member มาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของเกมพวกนี้นะครับผมก็มีบอกอยู่นะอยากโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรเลยนะเกมอื่นๆบิงโกก็เล่นปกติไปนะครับมันก็จะมีโฆษณาเหมือนเดิมแหละตามเรียงตามเอ่อเลขเลยนะครับง่ายสุดก็คือ cover นะครับก็หลักๆมาเคลมตัวของโบนัสนะครับอ่าก็คือสูงสุดพันห้ามันได้ไม่เยอะนะเพื่อนๆนะแต่มันใช้แสนหนึ่งอ่ะถือว่าเยอะนะครับแต่ผมลองเล่นดูแล้วเออมันก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับ <laughs> เออมันคุ้มค่าปะเนี่ยเออนะอ่ะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่นะครับเกมฟรีข้างหน้าจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามกันนะครับก็เดี๋ยวมาเรื่อยๆเลยเกมฟรีนะครับสำหรับสายฟรีที่ชอบเกมหาเหรียญชาโตชิ บ๊ายบาย